สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่เพื่อน มื้อนี้ยายจิ๋วพามา เบิ่งอันนี้ค่ะอยู่ ในช่วงเรื่องของบักม่วงอยู่เนาะค่ะเนาะเบิ่งดูค่ะตะอ่อนบ่ต้นน้อยๆเตี้ยๆซุ่มโลนแล้วก็มีเบิ่งดูพี่น้อง ได้ว่ามันหลายเนาะ บักม่วงอีสานพี่น้อง ดกดก มาเบิ่งค่ะมาเบิ่ง พายางเบิ่งหน่วยมันพี่น้อง เตี้ยๆบ่ใหญ่ อันนี้บ้านพ่อใหญ่ บ้านพ่อใหญ่ข้างบ้านพี่น้องมายามเรา มานั่งเล่นน้ำเรา เดี๋ยวเห็นบักม่วงพอดีบัดนี้ เบิ่งดูพี่น้อง แต่ว่าของยายจิ๋วหมดแล้วแต่ว่าของเรายังเหลืออยู่แล้วเอาถุงใส่ กันอันแมงวันทองเนาะมึงดูหาลังพ่วงก็มีสองหน่วย ดกหลายพี่น้องเอ้ยแถวอีสานนี่ กินจนอาจนอาม คือพ่อยามบ่มีเด้เนาะ มึงดู หน่วยใหญ่พร้อม กินสุกก็แซ่บ อู้หน่วยใหญ่พี่น้อง อัน มื้อนี้ มาเว้าสู่ฟังโอ้เสียงรถ พี่น้องเห็นบ่สังเกต ยายจิ๋วสิพาเบิ่ง เห็นต่อมันบ่นี่ต่อม่วงพี่น้อง ต่อกับงามันนี่บ่แม่นต้นเดียวกันเด้นี่ ต่อนี่คือต่ออัน ต้นพันธุ์อีกอันนึงเนาะอันเราเอาใน ปลูกไว้ในมันเหี่ยบัดนี้มันเลยใหญ่ แต่ว่าต้นพันธุ์นั้นมันเป็นพันธุ์บ่แซ่บ แต่ว่าเราก็บ่ตัดถิ้มพี่น้อง เราก็เลยอัน ไปหา อันผู้เพิ่นเฮ็ดอันติดตาเนาะพี่น้องเนาะอัน เพิ่นรับจ้างติดตาเด้แถวบ้านยายจิ๋วพี่น้อง เราก็เลยไปหาพี่น้องเราหั่นละถามเราแล้วเราว่าพี่น้องเรานี่ให้สังเกตพี่น้องเนี่ย เอาเบิ่งไกลๆบ่เห็นเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งมุมพี่พี่น้อง พาเบิ่งมุมพี่ โอ้หน่วยย่อยยับยาง เบิ่งมุมพี่พี่น้อง เนี่ย ตามันเกิดจากตานี่เห็นบ่งาที่เป็นหน่วยอยู่นี่สังเกตเบิ่ง อัน เพิ่นอันที่เพิ่นเอามาติดเนาะเพิ่นเอิ้นว่าติดตาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็แซะเอาตามันบัดนี้เอาตามันมาติดแปะลงนี่ ที่แรกเขาตัดตรงนี้ออกก่อนนี่ตัดต้นแม่พันธุ์เนาะ ตัดงาแม่พันธุ์ออก ของเรามันสิเหลือสองงา งานี่เราก็เฮ็ดเด้เราว่ามันบ่ติดว่าซั่น มันติดตั้งแต่นั้น งาเดียวหั่นพี่น้องแล้วมันแตกออกเป็นสองแซง เราติดเท่านั้นล่ะติดตาว่าซั่น เอามาติดแปะกันแล้วบัดนี้ก็ใส่ ใส่พลาสติกเคียนไว้พี่น้อง ตอนเราเฮ็ดยายจิ๋วก็เห็นอยู่เด้ยายจิ๋วย่างมาเบิ่งอยู่ โดนนั่นละ ได้ประมาณ ปีครึ่ง2 ปีนี่ล่ะเออมึงดูมึงดูเราบ่อึดกินละบัดนี้ มึงดูพี่น้องติดตาก็ดีเด้พี่น้องมึงดู ผู้ใดมีต่อพันธุ์อัน บักม่วง อย่าตัดถิ่มเด้อ เนี่ยเฮ็ดคือเล่านี่พี่น้อง เฮ็ดคือพ่อใหญ่ เนี่ย อัน บ้านยายจิ๋วเพิ่นกะเพิ่นมาติดให้เพิ่นเอาน้ำลอยหนึ่งว่าสั่นแล้วว่า แม่นอยู่ยายจิ๋วก็เคยได้ยินอยู่ยายจิ๋วก็เคยถามเราอยู่ เคยถามเราอันตาผู้เพิ่นเฮ็ดนะตาอีกผู้หนึ่ง พ่อใหญ่ผู้เพิ่นเฮ็ดอีกผู้หนึ่ง เคยถามเราอยู่แล้วว่ารับจ้างอยู่ว่าสั่นรับจ้างติดตาบักม่วงนี่ละ แต่ว่ายายจิ๋วก็บ่ทันได้จ้างเพิ่นเนาะของยายจิ๋วมัน เป็นพันธุ์แซ่บอยู่หั่นนะ แต่ว่า เออถ้ามื้อใดยายจิ๋วอยากได้พันธุ์นี้เนาะนี่ เนี่ยพันธุ์ของเราได้เนี่ยเราเอาของเรามาเนาะพ่อใหญ่ที่เราเฮ็ดเนี่ย เราเอาพันธุ์ของเรามาติดนี่พันธุ์แซ่บอยู่พี่น้อง พันธุ์แซ่บอยู่เราเคยบอกซื้อยายจิ๋วอยู่แต่บางคนคือเอิ้นว่าบักม่วง อีหยังสามฤดูหรืออีหยังนี่ล่ะ เราเคยบอกยายจิ๋วอยู่แต่ว่าเราแต่ยายจิ๋วก็ลืมเนาะ ผู้เพิ่นมาติด มีชื่ออยู่พี่น้องมีชื่ออยู่พันธุ์อีหยังนี่ล่ะ พันธุ์ที่ยอดฮิตนี่ล่ะ โอ้คือพอแล้วพี่น้องโชคอันนั้นโชคอันนั้นแมนแมนแมน โชคอันนั้นค่ะโชคอันนั้นเนี่ย แมนแมนเลยค่ะโชคอันนั้นอยู่ พูดนะพี่น้อง เฮ็ดจังซี่ก็ดีเด้นี่เห็นบ่ ขนาดติดตาเดียวเนาะพี่น้องย่อยหยาบอย่าง อุ้ย เบิ่ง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 ค่ะเบิ่ง ดกคักหลาย ดู อาอามอาอามเพื่อนเพื่อน บ้านเรามี จักต้น ต้นเดียว ต้นหนึ่งเนาะพี่น้อง อาอามพันธุ์บ่แซ่บก็เฮ็ดให้แซ่บได้ ต้นหนึ่งเฮ็ดได้หลายพันธุ์ก็ได้เนาะ เอาเขียวเสวยมาใส่ก็ได้เอาน้ำดอกไม้มาใส่ก็ได้ โอ้ทันสมัยเนาะการเกษตรเดี๋ยวนี้ ทันสมัยค่ะทันสมัย ผู้เจ้าของบักม่วงพี่น้องพ่อใหญ่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เบิ่งเอาพี่น้อง อาเธอมีแนวคิด อาเธอมีแนวคิดก็เฮ็ดพี่น้องติดตา ติดตาคิดว่าบ่ยากดอก เคยเห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่จ้ะแต่ว่ายายจิ๋วนี่บ่ทันได้เฮ็ด ยายจิ๋วบ่ได้ลงมือ เคยเห็น มายืนเบิ่งเพิ่นเฮ็ด เพิ่นก็เอาตามันมาแล้วพี่น้องเป็นตา เป็นตามันจังซี่นะพี่น้องยายจิ๋วเฮ็ดเห็นเนี่ย เป็นตามันเป็น ตาเป็นอันแต่ว่ามันบ่ได้อยู่หม้องยอดจังซี่เด้พี่น้องมันอยู่ใน แถวๆในโคนต้นมันพู้นเป็นตาน้อยๆเนาะเอามาติดแปะลง โอ้ยจังซี่ก็ได้พี่น้อง แล้วแต่หัวสมองมนุษย์เฮาเนาะ เอาจ้าพามาเบิ่งซื่อๆดอก เพื่อเป็นแนวคิด เฮ็ดจั่งซี้ก็กินได้พี่น้องเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้กิน เอาจ้าขอบคุณหลายๆเด้อ ที่เบิ่งนำค่ะ ติดตามคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า